นี่เฮ้ยมีคนเดินออกมา เขาไปกินข้าวมาหรือเปล่าพี่น้อง ร้านลึกลับในเชียงใหม่ครับ แล้วแล้วก็มาถึงแล้ว ป้าหล้าฮิมปิง
ร้านนี้ใช่ไหม
มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าลุงเด่นเจ้า
อันนี้มันตุป้าล่าก่อน
แม่นเจ้าพระราชตัว
ตัวจริงเสียงจริงเลยเนาะ
เจ้า
รอบก่อนนี่มากับ ใส่ด้วยใส่ด้วยโอ้โห
มาแล้วค่ะปลาดิ้นดุกดักดุกดักเลย
ตัว เนี่ยตัวใหญ่นะทีวีสมาร์ททีวีแล้วก็เป็นที่ตากผ้าที่ตากผ้าของคุณฝ้ายไปซะแล้วนะ ก็ใช้ชีวิตในรถอ่ะทำทำผ้าห่มดีๆหน่อยสิ มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครัวโรงเรียนครับพี่น้อง มาแล้ว อี พี นี้เป็นการเริ่มต้น อี พี แรกของการมา เริ่มต้น เราจะไปหากินลาบงานแต่ง แต่ว่าภารกิจของเรานี่มาก่อนคนอื่นเลย สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะคะ
ต้อนรับท่านเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้จะพาผู้จัดการมากินอีกรอบหนึ่งร้านลับ ที่เชียงใหม่
ค่ะ
ลับมาก มากินกับยาเอ้ยรอบก่อนนู้นนั่นแหละวันนั้นมาตอนมืดมาก วันนี้เลยก็เลยจะพามาชมบรรยากาศ แล้วก็พาไปกินข้าว ร้านลับริมบึง
จ้ะ
เหลาในบึงหรือเปล่าไม่รู้ ตามมาดูบรรยากาศ ร้านนี้นะหนึ่งไม่มีที่จอดรถ ถนนเนี่ยไม่มีที่จอดรถไม่รู้ถนนอะไรเดี๋ยวไปถามเขาหน่อยว่าชื่อถนนชื่อถนนอะไรเธอรู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้จักหนูเชียงใหม่หนูไม่รู้เลย
แต่รู้ว่าข้างๆเนี่ยเป็นเป็นแม่น้ำปิง
เออ
อ่า แต่ว่า
แต่นี่ย่านนี้มีที่เที่ยวที่กินเยอะเลยเนาะ
โอ้โหเขานี่ดูที่จอดรถก่อน
แต่แปลกไม่มีที่จอด
นี่เขาบอกว่า สองทุ่มนะพี่ เต็ม ถ้าวันนี้สองทุ่มเต็ม
อืมที่จอด
คือ เราก็วนไปแล้วก็กลัวเขาจะเห็นป้ายว่าห้าสิบบาทค่าจอดรถ ก่อนจะกินข้าวต้องจ่ายก่อนห้าสิบบาทนะเชียงใหม่นะ เพราะว่า เมืองเศรษฐกิจนะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ search อยู่ใน Google ดูก็ได้ว่า ถนนท่าแพหรือเปล่าวะ
ต้องถามน้องเขานี่ก็ได้ถนนอะไร
ถนนอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวตามมาดู
จ้ะ
น้องครับ นี่ถนนถนนอะไรนะครับนี่
เจริญราษฎร์นะครับ
หรือหรือว่าหลักๆเขาเรียกถนนเขาเรียกอะไรแถวเนี้ย
เขาเรียกริมปิงอ่ะ
ริมปิงนะอ่าไม่แน่ใจว่าเป็นตรงไหน เดี๋ยวตามมาดูไปขอบคุณครับอ่าอ่า อ่า อะไรนะกูดวิวกูดวิววะ
อะไรสักอย่างนี่แหละวิววิวนี่แหละ
เออ ไป
หน้ากู๊ดวิว
ค่าจอดรถห้าสิบบาท เดี๋ยวจะให้เดินไป
อ๋อ The Good View
กูดวิว
เป็นร้านอาหารค่ะ
กูดวิวเชียงใหม่ อันนี้ไม่รับ อันนี้ติดถนน เดี๋ยวต้องไปดูที่มันลับลับ ลับลับล่อล่อ มามากินข้าวในไกลนะนะตามมา โอ้ถนนตรงนี้น่าจะมีความเป็นไปเป็นมาที่ ใครรู้คนเชียงใหม่บอกหน่อยแล้วกันเขาเรียก เขาเรียกว่าที่ไหน ช่วงลอยกระทงนะผมบอกให้ครับพี่น้อง คนนี่ ที่นี่คนในเรือนหมื่นผมเคยมาตอนลอยกระทง เพราะว่าโอ้โหตอนนั้นมากับย่าครับพาย่ามาหาหมอแบบ รถติดหนักมากติดสามชั่วโมงอ่ะอยู่อยู่ในโซนเนี้ยนะครับมาละเชื่อว่าคนเชียงใหม่หลายๆคนไม่รู้นะ นะขนาดผมก็ยังไม่รู้ นี่ จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงครับพี่น้องนะแต่ว่าเราไม่เดินข้ามสะพานนะครับสังเกตดูจะมีซอยเล็กๆนะ เข้าได้สองทางครับรอบก่อนมากับย่าก็จะ อ่า นี่
หอมหอมอาหารเหนือ
นี่เฮ้ยมีคนเดินออกมา เขาไปกินข้าวมาหรือเปล่าพี่น้อง ร้านลึกลับในเชียงใหม่ครับ เป็นยังไงเธอ
รักแท้
<coughs> ลึกลับไหม
รักแท้
เอ่อต้องเดินเดินเดินมาอย่าไปขึ้นสะพานนะถ้าขึ้นสะพานก็เลยนะครับต้อง เลาะสะพานมาเล็กๆว้าวแม่น้ำปิงเธอดู อู้สวยไหม นี่ติดประดำน้ำแม่น้ำปิง
ถ้าตอนคืน ถ้าตอนคืนนี่เปิดไฟแสงสีอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างล่างข้างบน ลงมาข้างล่าง ไม่แน่ใจยังไม่เคยมาฟากนี้ ว้าวเดินลงมาก็จะเห็นบรรยากาศเลย
ก็ แต่ร้านเขา work มากเลยอ่ะติดแม่น้ำเลยเนาะ
เออ ร้านสวย นี่อ่ะให้ดูหน่อยย้อนแสงหน่อยนะพี่น้องดูสวยไหม อืม สวย ไปอู้ ตอนลอยกระทงนะคนจะมาอยู่ที่นี่หมดเลยทั้งเชียงใหม่ ไป
แต่ไม่มี
แล้วแล้วก็มาถึงแล้ว ป้าหล้าฮิมปิง
ร้านนี้ใช่ไหมคะ
search ใน Google เลยครับผม
เด่นมา
ป้าหล้าฮิมปิงผมติดใจเมนูที่นี่ก็เลยต้องตามมาชิมครับวันนี้นี่ ป้าหล้าฮิมปิง ร้านเปิดห้าโมงนะ ห้าโมงเย็นร้านกำลังจะเปิด
อ๋อพอดีเลยใช่ไหมเรามา
อ่า เรามาถึงห้าโมงเย็นพอดี
โอ้โหอู้
ฮะ
ร้านแฟนซีด้วย
อ่า อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ตั้งใจมาชิมร้านป้าหล้าอีกรอบหนึ่ง <laughs> มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าลุงเด่นเจ้า
อันนี้มันตุป้าหล้าก่อน
แม่นเจ้าปลาร้าตัว
ตัวจริงเสียงจริงเลยเนาะ
เจ้า
รอบก่อนนี่มากับย่าไม่เจอเจอแต่ลูกสาวมั้ง
เจ้าลูกสาวเจ้า
ครับ อ่าใครมาส่วนที่เป็นห้องถนนอย่างครับเส้นไหนนี่
อันนี้เส้น อ่าถ้าถ้าอยู่ข้างบนนี่จะเป็นเจริญลาภ
ครับ
และตรงนี้มันเป็นห้องทางเรียบแดนแม่น้ำปิงเจ้า
อ๋อครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆมาบ่ถูกนะร้านนี้หมดแนะนำดูใน Google เลย
เจ้าแต่ Google ได้แต่ดูในรีวิวของลุงเด่นได้เจ้า
ละ ครับ อ่าครับก็จะเห็นทางเดินมาแบบอยู่ในซอยๆหน่อยๆนะเออก็มาชิมดูมาร้านนี้ต้องกินอย่างปลาร้านี่
เจ้า มันแล้วแต่ฮะ บางคนก็ชอบปีกไก่ทอดน้ำปลา
ปีกไก่ทอดน้ำปลา
เจ้ายำผักบุ้งกรอบ
ยำผักบุ้งกรอบนะ
แล้วก็ปลาทอดสมุนไพรปลาราดพริกเจ้าเพราะ
อ๋ออันนี้อร่อย อันนี้อร่อยหรือว่าขาดอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลย มก
อ่าจิ้นส้มหมก
จิ้นซบมกหอกใส่ไข่ครับพี่น้อง
เจ้าจิ้นส้มหมกไข่เจ้า
วันก่อนกินแล้วติดใจมากเลยวันนี้ มานี่มาถึงร้านเปิดกี่โมงครับปะละ
อ่าตามหลักจะเปิดห้าโมงเย็นเจ้า
ห้าโมงเย็นเนาะอ๋อปิดประมาณสัก
เจ้า เที่ยงคืนเจ้า
ปิดเที่ยงคืน
เจ้า
คือตอนนี้ก็นั่งฟังเพลงชิวๆนั่งดูนั่งชมบรรยากาศของแม่น้ำเนาะ
เจ้า
มา ตามสบายเลยวันนี้ผู้จัดการลุงเด่นเป็นเจ้ามือให้
จ้า
อ่า บรรยากาศเย็นนี้สุดยอดเลยครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องเมนูแรกของเราครับนี่ ไข่นะครับพี่น้องไข่เอาไปหมกกับแหนมครับเป็น signature ของที่นี่เหมือนกันใครมาต้องได้ชิมครับพี่น้องเดี๋ยวให้ผู้จัดการชิมเลยครับพี่น้องนี่ดูโอ้โหคำโตๆที่นี่เขาเสิร์ฟพร้อมกับกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับอ่าชิมแล้วก็จะนุ่มๆเปรี้ยวจากอ่าแหนมนิดหน่อยก็จะทำให้น้ำละยั่วน้ำลายเราดีมากเลยนะครับอ่าเมนูนี้ก็ไม่แพงนะครับพี่น้องนี่ดู เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มนี่อันละสามสิบบาทเองครับพี่น้องก็ถือว่ารสชาติดีครับกินอร่อยนะผู้จัดการชิมไปเลยนี่เสิร์ฟพร้อมกับพริกกับกระเทียมนะครับกินกับพริกขี้หนูสวนพี่น้องโอ้จะบอกให้ว่า สุดติ่งครับอร่อยมากเลยนี่อาชิมเป็นยังไงผู้จัดการแซ่บหลายบอแซ่บบอ กินกับกระเทียมหน่อยๆได้กันดีแล้วก็เนี่ยถ้านั่งฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวของแม่น้ำปิงครับอ่า สวยๆเลยเนี่ยพี่น้องดูเนี่ยเขาย่างเขาหมกใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องอ่า มาแล้วมาดูเมนูที่สองของเราครับผักบุ้งกรอบเนี่ยพี่น้องนี่ผักบุ้งกรอบเอออร่อยมากสูตรนี้ จริงๆผมไม่เคยชิมนะนี่เป็นครั้งแรกครับแล้วก็เขาก็มี เป็นน้ำจิ้มเขาก็คือมีหมูบดมีแบบน้ำน้ำยำเขาครับอ่ายำมาก็เนี่ยโชว์มาสวยๆเลยแล้วก็ยำนี่อร่อยมากครับพี่น้องเนี่ยให้ผู้จัดการหมุนให้ดูหน่อยติ้ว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 อย่างนี้เลยบอกไว้เลยว่าผักบุ้งที่นี่กรอบจริงกรอบมากเลยครับพี่น้องอร่อยสุดๆอ่านี่เห็นไหมอ่าเดี๋ยวถึงเวลาให้ผู้จัดการลองชิมดูว่าเป็นยังไงสูตรนี้เดี๋ยวกลับไปบ้านลองไปทำแน่นอนครับพี่น้องอ่าอร่อยดีนะไม่คิดว่าจะอร่อยอย่างนี้เหมือนแป้งที่เขาทอดเขาจะใส่ไข่ไปหน่อยหรือเปล่ามันกรอบมากครับแล้วก็ผักบุ้งก็หวานหวานดีก็ถือว่าโอเคครับนี่น้ำยำมีหมูบดอืมโอ้ยน้ำลายไหล น้ำปลามะนาวมะนาวผงนัวเดาเอานะครับ <laughs> แล้วก็มีหมูบดอ่าใส่เข้าไปผงนัวนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยนะครับชิมแล้วมันมันก็โอเคถูกใจครับถูกใจทีมงานอ่าเป็นยังไงผู้จัดการส่วนตัวเราแซ่บบ่ โอ้แซ่บค่ะแซ่บค่ะ แซ่บหลายนี่ชิมได้จานมาเริ่มเทิมเลยดูครับอ่าเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเพื่อนๆคอยดูนะครับว่าเช็คบิลมาจะหมดเท่าไหร่ร้านนี้น่ามาเที่ยวไม่แพงครับพี่น้องอ่าแซ่บจริงๆเลยเดี๋ยวมาดูเมนูต่อไปดูดูฟินดูดูทำหน้าฟินครับผู้จัดการทำหน้าฟินสุดๆนะพี่น้องนี่แล้วเมนูต่อไปเราครับ ต้มยำทะเลน้ำข้นครับว้าวข้นๆเลยนะวันนี้ ป้าล่าจัดการเองนะครับป้าล่าเป็นถ้าใครมาไม่ค่อยจะเจอป้าล่านะครับป้าล่าเป็นกุ๊กเองนะป้าล่านี่ทำเป็นคนทำครัวอยู่บนบ้านครับนี่พี่น้องนี่แล้วก็มี กุ้งมีซีฟู้ดมีหมึกครับอ่ากินกันแบบอร่อยอร่อยนะสดดูน้ำวันนี้ต้มยำเข้มข้นมากบอกว่าเลยว่าเข้มข้นน้ำนี่ คือร้านป้าล่าเนี่ยเมนูแกเนี่ย นี่เมนูนี่ร้อยเดียวมั้งแต่ว่ากินได้สามสี่คนนะครับที่ผมสั่งมาผมว่าอิ่มนะคือเรามากันสองคนเนี่ยแต่ว่าซัดเกือบหมดครับพี่น้องเนี่ยเข้มข้นมากเดี๋ยวให้ผู้จัดการลองชิมดูครับพี่น้องนี่สดอย่างนี้เลยเป็นยังไง จื้ออืมเข้มข้นดิแซ่บอีหลีอ่า น้ำพริกเผาครับวัตถุดิบแกก็สดก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนี่ครับ ตอนกลางคืนมาแสงจะสวยๆนะครับพี่น้องเนี่ยเห็นวิวน้ำก็สวยๆก็แต่งฟงแต่งไฟอะไรกันไปก็โอเคเป็นยังไงผู้จัดการส่วนตัวแซ่บหลายมามาดูเมนูต่อไปนี่นี่เลยนี่เลยพี่น้องดูโอ้โห ปลาทับทิมครับที่นี่นะแล้วก็น้ำจิ้มแกอร่อยนะครับเป็นราดพริกแบบสูตรแบบบ้านๆนะผมว่าอร่อยดีเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับก็นั่งกินกันไปนั่งชิลกันไปนั่งตักนั่งชิมก็เก็บบรรยากาศของการมาชิมครับร้านนี้หรือว่าร้านข้างๆเขาก็มีหลายร้านนะครับก็อาก็จะเปิดเพลงอ่าให้สร้างบรรยากาศในการนั่งดื่มนั่งชิมนั่งกินข้าวกันครับลุงเด่นก็เลยต้องมาใช้เสียงในการมาบรรยายให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเพราะว่า คนลูกค้าเขาเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้ที่ผมนั่งกินอยู่ครับซ้ายขวาหน้าหลังนี่เต็มหมดเลยนะนะลูกค้าเต็มครับก็ อ่าเป็นบรรยากาศของวันศุกร์ด้วยวันที่มานะครับก็เลยบรรยากาศคนอาจจะเยอะหน่อยแล้วก็เขาก็มีดนตรีแบบเข้าคอนะเราก็จะไปรบกวนโต๊ะอื่นก็เกรงใจครับก็เลยนั่งกินแล้วก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นนี่ครับอ่า มาไม่ถูกก็ search ได้นะครับอ่ามาถูกแน่นอนนี่ลองชิมดูผักบุ้งกรอบลุงเด่นก็ไปเคยกินครับเคยกินครั้งแรกนี่แหละวันนี้อร่อยน้ำจิ้มนี่ก็มีน้ำยำเขาราดมานี่อร่อยเลยครับพี่น้องอ่าแซ่บหลายแซ่บหลายนี่ โอ้กรอบปลาอร่อยมาก อ่ายังเนี่ยตอนมากลับมาดูคลิปตอนมาตัดต่อคลิปนี่ยัง จากอิ่มๆก็ยังจะหิวต่อครับพี่น้องอ่ารสชาติรสชาติดีถูกใจลุงเด่นทุกอย่างครับนี่นี่เห็นไหมพี่น้องโอ้ยชวบเข้าไปหมกหมกไข่ครับนี่หมกแหนมครับ กินกับพริกขี้หนูอ่าแซ่บเลยใส่พริกขี้หนูมันมันฟินดีครับ พูดแล้วน้ำลายไหลอีกแล้วครับพี่น้อง นี่เลยนี่เลยตักเข้าไปโอ้แซ่บหลายแซ่บเดี๋ยวเราสองคนขอตัวกันซวยแบบอิ่มๆเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวคืนนี้ก็กลับไปนอนครับสถานการณ์น่าจะได้ไปนอนในปั๊มนะครับพี่น้องวันนี้นะเดี๋ยวลองดูนี่ก็ซดกันไปกินกันไป เมนูนี้เดี๋ยวรอให้ดูว่าตอนเช็คบิลราคาเท่าไหร่ครับพี่น้องไม่แพงอย่างที่คิดนะเดี๋ยวได้เห็นราคาแล้วจะตกใจครับพี่น้องอ่ะคุณเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวนั่งซอยกันครับพี่น้องเนี่ยสดต้มยำน้ำข้นเข้มๆเลยครับพี่น้อง ปลาก็หวานๆดีนะนั่งกินกันไปคุยกันไปครับชิมบรรยากาศชมบรรยากาศ ก็วันนี้เอารถตู้มาก็ประหยัดค่าโรงแรมค่าที่พักไปก็ได้เอาเงินที่เหลือก็มาซื้อกับข้าวกินกันนี่แหละครับพี่น้องอ่ะติดตามการเดินทางของผมไปยาวๆนะครับพี่น้องอิ่มแล้วครับพี่น้องก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับพี่น้องถึงเวลาไปพักผ่อนยังไม่มีที่นอนครับต้องไปหานอนไหนยังไม่แน่ใจเดี๋ยวคงจะ นอนที่มันสบายสบายปลอดภัยเนาะก็นี่พี่น้องเช็คบิลมาห้าร้อยกว่าบาทเองนะนะครับเอ่อหมดห้าร้อยกว่าบาทเองปลานี่ทับทิมนะครับตัวใหญ่มากนะต้มยำอร่อยสุดๆวันนี้ป้าลาลงมือเองอยู่ในครัวถ้าปกติเพื่อนๆมาอาจจะไม่เจอหน้าป้าลานะครับเพราะป้าลาแกเป็นคนทำกับข้าวเองครับพี่น้อง ป่ะเธอดู
อ๋อฮะ
<coughs> เดี๋ยวจะพับพากลับอีกด้านหนึ่ง กินข้าวอิ่มมากวันนี้ป้าลาแกลงมือทำกับข้าวเข้าครัวเองครับพี่น้องรสชาติ เข้มข้นมากต้มยำแบบสุดๆนะ
แล้วก็
ปลาแกก็ถือว่า work มากเนาะ
ใช่ปลาอร่อยมาก
เออ
ปลาสดๆแล้วก็น้ำจิ้มเขาโอ้ ใช้ได้
เออเดี๋ยวพี่อยากให้ดูหน่อย
ค่ะ
นี่พี่น้องดูเส้นทางมา สมมติว่า
น้อยๆพูดน้อ
<laughs>
ย
นี่ก็คือ ถ้าเขาก็ไม่ได้ติดป้ายไง
ๆไม่
ก็คือคนปากต่อปากบอกกันไป
ถ้า ถ้า เอฟ ซี มา เอฟ ซี ก็จะหาทางเข้าไงคงไม่คิดว่าซอยเล็กๆแบบนี้ข้างในจะมีร้านอาหารเหรอ
เอ้ดู
เป็นถ้าเราไปต่างจังหวัดเราจะไปหาเจอไหมเนี่ย ไม่เจอนะ
<laughs> ก็เธอก็มาต่างจังหวัดนะเธอไม่ได้อยู่เชียงรายนะเนี่ย
ใช่ใช่หมายถึงว่าถ้าคนไม่รู้นะเห็นไหม
โอ้มีรถมาด้วยเดี๋ยว
ทำยังไงล่ะทีนี้
หลบยังไงเนาะ
เอ้า ใช้ยังไงล่ะพ่อแมว
อ๋อ
<laughs> โอ้ยถ้าเรา อันเนี้ยลุงเดชยังแบบลุงเดชไปเอาที่ไหนมาลุงเดชถึงมาเจอร้านนี้
เอาที่ไหนมา มาเลยครับมาเลยครับอ่ะ มาเลยมาเลยมาเลย จะกินข้าวนะครับเอามอเตอร์ไซค์เข้ามาได้พี่น้องถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาเข้ามาได้
อ่า
เอออ่ะเธอนำทางไปหน่อยสิ เข้ามาก็ต้องมาชิมดูครับพี่น้องมีหลายร้านอยู่ข้างๆรอให้เพื่อนๆมาชิมได้แต่ว่าวิวดีอ่ะติดลำน้ำปิงครับ
ยาวเลยนะลุงเดชนะร้านอาหารแถวนี้ยาวเลยค่ะ
นะ ครับ นี่แต่บอกไว้ก่อนไม่มีที่จอด
ถูกต้อง
อย่างเงี้ยก็ต้องเสี่ยงจอดเราอย่างเงี้ย เออ
<laughs>
อ๋อเนี่ยมีที่จอดอย่างนี้ก็คือ กลางคืนนั้นอาจจะได้อยู่
โอ้
ถ้ามาห้าโมงเย็นอ่ะ
รถนี้ทำไมสวยจังเลย
โอ้ไปต่างประเทศด้วยนั่นน่ะมีป้าย
โอ้ น่ารักม
สวยเนาะ
โอ้ย
เชฟโรเลตอะ
ถ้าทำเป็นรถบ้านนี่น่ารักมากเลยนะเธอใส่ อ่า
รถอะไรอะ
น่ารักอ่ะ
ฟอร์ด
ฮะ
รถฟอร์ดฟอร์ดตัวไหนเนี่ย
ใส่สิ
เอา โอ้
นี่นะเอาไปทำสีใหม่นะแล้วก็ทำโอ้มันสวย
อิ่มอร่อย เออ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้องกำลัง อี พี แรกวันแรกของการมาถึงเชียงใหม่แล้วก็มากินข้าวกันนี่เสร็จ กินอย่างหรูเดี๋ยวไปนอนในรถ นอนในแคมปิ้งนอนรถเปิดแอร์นอนอยู่
เราเป็น ใช่เผลอๆเราอาจจะเป็นเด็กปั๊มอีกแล้ว
วันนี้เราอาจจะได้ไปเป็นเด็กปั๊มด้วย
ชีวิต นักการเดินทางเราจะเป็นเด็กปั๊มก็ส่วนใหญ่
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้เจอดอยแล้วก็เป็นเด็กปั๊มไง มาก่อนเด็กปั๊มอ่ะ ตื่น
เป็นคนดูแลปั๊มเป็นคนนอนเฝ้าปั๊ม
อ่า แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตในรถมันก็สะดวกสบายอยู่นะครับก็ที่จริงนอนในรถนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะรถแคมปิ้งอะไรอย่างงี้นะมันก็ถือว่าเป็นมันก็เหมือนเราอยู่บ้าน
ใช่
บางทีไปนอนโรงแรมเนี่ยยังรู้สึกว่า
นอนไม่สนิทถ้าเราอยู่ในรถ
ยัง ยังบางทียังไม่รู้สึกนอนสนิทแต่นี่คือเรานอนประจำครับมันก็เลยรู้สึก เหมือนอยู่บ้านอ่ะเปิดแอร์ เปิดทีวีเล่นมือถือ
ไม่เราชินกับ
แล้วก็หลับ
เราชินกับการนอนตรงในรถแล้วไง
อ่า
บางครั้งโรงแรมบางครั้งเราไปนอนแค่คืนเดียวใช่ไหมมันไม่ค่อยชิน
อ่า ใช่โอ้ รู้ร้านเขาแต่งสวยเนาะ นี่
ร้านนา
เมื่อก่อนคงเป็นเมืองเก่าอยู่ตรงนี้ ถิ่นคนรวยครับทีนี้ ที่เทศบาลหนึ่ง
โอ้นี่เป็น เป็นวัดเหรอคะ
วัดเกตการาม
โรงเรียน
โอ้นี่ มันเข้าได้สองซอยนะครับพี่น้อง ฝั่งนู้นก็สามารถในตอนนี้มีคนเดินเข้าไปในซอยแล้วเห็นไหม
เมื่อกี้เรา แต่หนูว่ามันมีเสน่ห์คือสะพานมันข้ามแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก
อ่า ครับ
แต่ที่จริงถ้า เอฟ ซี อยากไปที่หาที่จอดง่ายๆไปฝั่งนู้นจะดีกว่า
ก็ก็ก็ดีทั้งสองแบบไปแหละ แล้วแต่ชอบว่าบ้านอยู่ฟากไหน ถ้าเรามาจาก จี พี เอส อ่ะถ้ามาจากเชียงราย จี พี เอส จะพามาที่นี่ครับมาเส้นนี้ ถ้าเรามาจากกับมาเรามากับ จี พี เอส นะแต่ถ้าเรา เอ่อคนในพื้นที่เขาก็อาจจะแล้วแต่แต่ว่าถ้ามาเองผมก็มาไม่ถูกอ่ะผมก็มาจาก จี พี เอส นะครับพี่น้องมาแล้วก็ลอง search อยู่ใน Google นะครับอ่า
แต่ข้างในนี่ร้านอาหารเยอะนะคุณเด็กเนาะ
ป้าล่าริมปิง ฮะ
ข้างในเนี้ยร้านอาหารเยอะ
ร้านสเต็กก็มีเถอะ
ค่ะ แล้วก็ลูกค้าเต็มเลย
บ้านไร่สเต็กเฮาส์ นี่เป็นบ้านเก่าๆอายุเป็นร้อยกว่าปีแล้วมั้ง ดูห้าหกสิบปีแล้ว
ยุคแรก
เขาก็เอามา renovate แล้วก็ทำเป็นร้านขายของฝากนะมีฝรั่งฝรั่ง เมื่อเช้าผู้จัดการก็บอกว่านี่เป็นของคนอินเดีย
ๆใช่ นี่ร้านอินเดีย อุ้ยแมวสวยด้วย
อืม ไปเดินไกลนิดนึง แสงกลางคืนครับบรรยากาศเย็นๆที่ ตัวเมืองเชียงใหม่เนาะ ซาร่า เดอะสปา
ร้านอาหารทั้งนั้นนะเนี่ย
โอ้หนาวอ่ะร้านอาหารหมดเลย โอ้บ้านใครเนาะ มีเบนซ์ขับด้วยสุดยอดสวย ซาร่า
ค้าเยอะมากเลย
กู๊ดวิวคาราโอเกะพี่น้อง กู๊ดวิว เชียงใหม่
อ๋อ
เต็ม
อืมถึงบอก
ฮะ เต็มอีหลีวะ
โอเคเชื่อแล้ว
เต็มจริงๆ
ที่แรกนึกว่าเขาโกหก
โอ้โห โหคันละห้าสิบบาทนะ <laughs> ได้เท่าไหร่วะเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปเปิด
ดีกว่าทำโรงแรมอีก
ใช้ต้องไปเปิด
โอ้ ใช้ได้นะ
อ๋อลุงเดช
ติดลำติดแม่น้ำปิงด้วย
วันหลังถ้าเราอยากแบบสบายสบายแล้ว
ฮะ ผ่อนคลายอย่างเงี้ยเนาะ พี่น้องดูเขาบอกว่ามันจะเต็ม คันละห้าสิบบาทเขาทุบตึกทิ้งเพื่อ เพื่อที่จะทำ เอ่อ
หนูว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ทำที่จอดรถนี่ดีกว่า
เนาะ คันละห้าสิบบาท ไม่อย่าบอกว่าห้าสิบบาทนะห้าสิบบาท ร้อยคันก็ห้าพันแล้วนะ วันละห้าพันอ่ะ
ไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องเสียค่าแอร์ไม่ต้องเสีย
เสียดิเขาเสียค่าไฟอยู่เนี่ยนะเห็นไหม
ใช่ก็ยังน้อยกว่าทำโรงแรม
อ๋อ บัตรเช่าพื้นที่นี้สามารถแลก เอาไปแลกโค้กได้
อ้าว
<laughs> ไปแลกน้ำดื่มร้านนั่นได้
แลกอะไรล่ะ
แล้วเราจอดรับพี่น้อง ไปแลกนั่นไง เอาไปแลกร้านนั่นไง กู๊ดวิวอ่ะ
ไม่ฟิวหรอ
อ่า ไปพี่น้อง
ถ้าถ้าแลกก็นั่งต่อเลย
ไม่เย็นเท่าเชียงรายเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นในตัวเมือง
คนเยอะ
วันนี้ต้องเปิดแอร์แน่นอน วันก่อนไปนอนที่เชียงแสน อาทิตย์ก่อนอาทิตย์ก่อนไปนอนเชียงแสนมันสองสามวันก่อนแหละ
ค่ะ
ที่ริมโขงไม่ได้เปิดแอร์เลยคือ
อากาศเย็นสบาย
เย็น เดี๋ยวเราจะไปออกไปทางไหนดีวะเธอ เราน่าจะไปนอนเป็นเด็กปั๊มนั่นแหละ พี ที Mac Camp
ค่ะ
อาบน้ำอ่าทุกอย่างตรงนั้นได้ ไม่มีแบบ พี ที Mac Camp อยู่ตรงนั้นน่ะแต่มัน ถ้าพรุ่งนี้เราไปอีกที่หนึ่งมันไกลเกินไปไหม
ใช่ไหม
ถ้าพรุ่งนี้เราจะไปที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้อะ มันต้องย้อนไปไกลนะอย่างนั้นอะ
ถ้าแม็กแคมป์เราก็ได้อาบน้ำสระผมสบายมีไฟฟ้าให้เราใช้ด้วย
เดี๋ยวอ่ะ search แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคืนนี้ลองตามดูนะครับว่า
ค่ะ
เราจะไปนอนไหนกันไป เดินทางกันก่อนตั้ง จี พี เอส ไปมั่วๆออกจากจุดนี้ไปก่อน โอเค เป็นเด็กปั๊มน้ำมัน นอนในปั๊มอีกแล้วครับพี่น้องเด็กปั๊มครับวันนี้
คือแม่พาเป็นเจ้าของปั๊ม
เปิดแอร์เย็นเชียบนะ แล้วก็โอ้วันนี้แวะ ได้ขนมมากินนะทีวี สมาร์ททีวีเราก็เป็นที่ตากฝ้าที่ตากผ้าของคุณฝ้ายไปซะแล้วนะ ก็ใช้ชีวิตในรถอ่ะทำทำผ้าห่มดีๆหน่อยสิ เมื่อกี้พี่กำลังจะนอนอยู่มีคนบอกรถลุงเด่นรถลุงเด่น พี่ไม่ได้ใส่กางเกงพี่ใส่กางเกงขาสั้นพี่ใส่แต่บ็อกเซอร์ เลยรีบ รีบมาใส่กางเกงขายาวเลย เขาบอกว่ารถลุงเด่นรถลุงเด่น เอฟ ซี นี่เราทำเป็นที่นอนแล้วนะครับพี่น้องนี่ก็พร้อมจะนอนนะครับเปิดแอร์เย็นๆนอนในรถนี่แหละวันนี้ ก็
เธอเธอจะไปกินข้าวเหรอ
พรุ่งนี้เช้าเราตื่นแต่เช้าเรามีนัดแต่เช้าตรู่ครับพี่น้องนะ เสียงอะไรนะ
เทียงเขา
โอ้ใกล้สงกรานต์ใกล้ลอยกระทงแล้วเนาะ
ไก่ลอยกระทงแล้วแถวนี้
อืม นะ เปิดแอร์เย็นๆเปิด จิ้มยิ้มยิ้มห้าองศาเปิดไม่ได้ครับหนาวครับรถเรามันแคบเนาะก็เปิดยี่สิบหกองศาครับ แบต ก็น่าจะใช้ได้กี่วันไม่รู้ลองดู นะ ไปแล้วนะพี่น้องขอตัวนอนแล้วนะครับราตรีสวัสดิ์สำหรับค่ำคืนนี้ครับขอเป็นเด็กเดี๋ยวนอนเฝ้าปั๊มน้ำมันให้คืนหนึ่งครับนะพรุ่งนี้เช้าเราออกแต่เช้า อี พี ต่อไปก็คงจะได้นอนบนดอยนอนที่วิวสวยๆครับพี่น้องนะไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้ค่ำคืนนี้เราส่งคนขอตัวไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับสบาย ดี
Good night ค่ะ
Good night
เออ
สงสารทีวีนะ
หน้าหน้าสดอย่าซูมมากนะ
อืม ไปละเจอกันใหม่ อี พี หน้าสบายดี Good morning พนักงานขับรถคนใหม่
อ่าสวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับ เช้านี้เรามีภารกิจการตื่นแต่เช้าๆนะครับต้องรอติดตามว่าเราจะไปไหนกันใครรู้ใครรู้นี่เก่งมาก <laughs> วันนี้ผู้จัดการบอกอย่าขับรถนะอ่าจะเกินความเร็วนะเดี๋ยวโดน
ได้
ใบสั่งมาที่บ้านนะ เป็นยังไงนอน
เอาสัก เอาสักสามสี่ใบไหมเพื่อความตื่นเต้น
พอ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 แล้วไม่มีเงินจ่ายนะคะประหยัดค่าลงประหยัดค่าโรงแรมนอนนอนในรถแต่ว่ามันเสียค่าใบสั่งเนี่ยนะคืออ่าเป็นยังไงนอนสบายไหม
โอเคเลยค่ะ
นอนสบายดีเนาะ
นอนสบาย
ตอนกลางคืนอากาศอบอ้าวพอสมควรนะครับพี่น้องแต่เราก็เปิดแอร์จนถึงตั้งแต่สามทุ่ม
คือเราเปิดแอร์ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงเช้า
จนถึงเช้าเลยครับจนถึงหกโมงเช้าเลยครับเมื่อเมื่อเช้านี้ก็ โอ้โห ก็ถือว่าโอเคอ่ะนะวันนี้ก็เลยชาร์จ วันนี้ต้องวันนี้ต้องชาร์จ ต้องรถต้องเล่นอาบแดดซะหน่อยละ นะบรรยากาศของเราผู้จัดการขับรถแบบเพลินๆนะครับนะ โอ้บรรยากาศที่เชียงใหม่อากาศดีดีครับ ดู safe house เราโอ้
หก
อกอยู่จังหน่อยอุปกรณ์การไทยทำมีหอดมีหอดเขียงพี่น้อง ยกเอาเขียงออกมา เอามาทำอะไรในเขียงเนี่ย
เอาปฏิญาได้ตีนงาม
เธอเขาบอกว่า อ่า หนังช่วงเนี้ย ซอฟต์พาวเวอร์ ที่หยดอ่ะเธอซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยากไปดูไหม
ๆอยากไปอยู่นะ
เออ
อยากดูอยู่เพราะว่าหนังเรื่องเนี้ยน้องฝ้ายเป็นคนเคยเล่าให้ลุงเด่นฟัง
เออน้องไฟน้องผู้จัดการเป็นคนเล่าให้ผมฟังว่า
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหนูฟังมาจากอ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่ารายการของ
รายการผีเหรอ
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม รายการอะไรนะ
รายการผีนะ
ไม่ใช่รายการผีเขาออกมาออกรายการพี่หนุ่มอ่ะโหนกระแส
อ่ะอ่ะอ่ะอ๋อ
เออแล้วฟัง
ทำไม ไอ้หนุ่มพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเอา
เอาเอาเอามาเอาเอามาพูดสั้นๆว่ามันมันเป็นยังไงมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ธี่หยดนี่มาออกโหนกระแสเหรอ อ๋อ เห็นเธอคุยกับแมวตลอดอ่ะ
ไอ้แมวดำที่บ้านนะ เรียกมันไอ้ธี่หยดตอนนี้
ที่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบาทอ่ะน่าไปดูไหม
อยากไปค่ะอยากไป
ไปดูที่ไปดูที่เชียงใหม่ไหมตอนเย็นๆนะ
ได้ค่ะ
อ่าพี่น้องต้องรอติดตามภารกิจการเดินทางของเราด้วยน้องเด้อฝากทั้งช่องครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นแล้วก็ช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ครับวันนี้ผู้จัดการส่วนตัวเป็นโชเฟอร์ให้ครับ
ค่ะ
ฝึกไว้เผื่อ
เผื่ออะไร
เผื่อไม่ได้ทำงานอะไรก็เธอก็มาขับรถตู้
พานักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พา เอฟ ซี เออทำอาชีพใหม่พาเอฟ
ใบขับ
ซี เที่ยวเนาะ
ใบขับคงขับขี่เธอก็มีแล้วเธอก็นี่แหละ
สบายมาก
อ่า ขับรถ อะไรอ่ะ ขับรถพาคนนักท่องเที่ยวนี่แหละ
เออ เอฟ ซี ติดประเด็นบอกโอ้ยลงทางอีกแล้วน้องพายไม่ใช่เส้นนี้นะ
เออ
เป็นเอฟ
อ่ะ
ซี พาเที่ยว
ครับเป็นกำลังใจเขาให้เราสองคนนะครับพี่น้องเจอกันใหม่ อี พี หน้าผมขอตัวไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับ
ที่ หยด <laughs> ต้องพูดกับแมวมันถึงจะฟัง
อ๋อ งั้นเธอก็กำลังเอาแมวมาด้วยเด้อ
แมวดำด้วยนะ
ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับไปแล้วครับ